ช่วงบ่ายเนาะ
มาตักเลยเอารถมาตักเลย
เดี๋ยวช่วงบ่ายบ่ไอ
มาดูวิธีการแล่ปลาช่อนนะครับ เอาก้างออก เอาหัวออกนะครับ นี่คือวิธีการแล่ปลาช่อนนะครับ แล่เอาหัวออก เอาก้างออกนะครับ ตลาดสดอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ
เดี๋ยวจะไหนก็ไปโทรมา ช่วงบ่ายเนาะ
หัวมันเนี่ยเอาไปเฮ็ดหยังครับบัดนี้หัวมัน
ปุ๋ยหมักค่ะ เอาไปปุ๋ยหมักก็ได้ แล้วก็เอาไปต้มให้หมาก็ได้ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง
เอ้า เขาบ่เอาไปทำปลาร้าบ่ครับหัวมันเนี่ย
ส่วนมากก็จะทำปุ๋ยหมัก เพราะว่าทางบ้านปลูกต้นไม้เยอะ
โอ้ ก็ไปทำเป็นปุ๋ยหมักใส่ในต้นทุเรียนอะไรอย่างนั้นบ่
ค่ะ ต้นทุเรียน ต้นมะม่วง สวนยาง เอาไปใส่สวนยาง
นี่ทางเป็นทางอำเภออื่นๆ เขาจะไปทำปลาร้ากันนะ หัวมันเนี่ย
แต่คือทางเราปลูกต้นไม้เยอะ ก็เลยไม่ได้
ไม่ได้ไปทำปลาร้านะ เอาไปทำปุ๋ยหมักใช่ไหมครับ
ค่ะ ทำปุ๋ยหมัก
นี่แม่ค้ามืออาชีพมาก ดูกรีด นี่ถ้าท่านใดแล่เนื้อปลาไม่เป็น เอาก้างออกไม่เป็น มาดูคลิปนี้นะครับ รับรองว่าทำเป็นแน่นอนครับ ดูคลิปนี้แล้ว เอาก้างออกแล้วก็ไปหมักบ่ครับบัดนี้
ค่ะ
หมักใส่รสดี ตากแดด
ค่ะ
ทำแดดเดียวบ่ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่ บางคนก็เอาไปทำแดดเดียวไปเฮ็ดกับแกล้มก็ได้ บางคนก็เอาไปทำปุ๋ยหมักแล้วแต่
ปลาบ่ เนื้อปลานี่แหม
เนื้อปลาบ่
เออ เนื้อปลาเอาไปเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก็ถ้าว่าสิเอาไปแดดเดียวก็ไปล้างให้สะอาด แล้วก็ไปแช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือ 30 นาทีก็ให้เนื้อมันขาวจักหน่อย
ก็ใส่รสดีโอ้
ใส่รสดี
ตากแห้งเลยบัด
ค่ะ
เดี๋ยวไปนึ่งก็ได้ ทอดก็ได้
ค่ะ ถ้าทำแดดเดียวก็จะมีราคาขึ้นหน่อย 250 ถ้าปลาสดก็ 120
ครับ ครับ
ใส่ปลาสดแห้ง
ถ้าทำแบบนี้ก็ราคาก็อยู่ 120 ถ้าทำแดดเดียวได้ราคาจะสูงมาก
เนาะ ราคาทำแดดเดียวแล้วจะสูงเลยใช่ไหม
ค่ะ เรารับมาก็โลละ 60 บาทมาทำ
แล้วพอเป็นแดดเดียวแล้วขายโลเท่าไหร่ครับทีนี้
250 ค่ะ
โอ้ เพิ่มขึ้นดีดตัวขึ้นสูงเลยเนาะ
ค่ะ
มันก็ทำยากก็อย่างว่าเนาะ
ค่ะ
แม่ค้าก็มานั่งหั่นมานั่งแล่แบบนี้เนาะ
ค่ะ
จ้ะ อันน้อยอันใหญ่คือกันเบิด
อันน้อยก็ราคาเดียว อันใหญ่ราคาเดียว แล้วแต่ลูกค้ามัก ตัวน้อยตัวใหญ่
ส่วนมากลูกค้าจะชอบแดดเดียว
มันทอดอร่อยเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณลูกค้าที่รับชมนะครับ Thank you for watching สวัสดีครับ